สวัสดีวันศุกร์นะครับ อยู่กับกรณ์คนเดิม เพิ่มเติมคือรถสวยแล้วนะครับ กับรถ Hybrid นะครับ ผ่อนสบายๆ ไมล์น้อยนะครับ ยุคราคาน้ำมันแพงแบบนี้นะครับ ก็มีรถประหยัดน้ำมันก็คือทางออกที่ดีนะครับ Accord คันนี้นะครับ รับประกันโดย Carlo Automall Assure Plus เลยทีเดียวนะครับ การันตีด้วยนะ คืนเงินภายใน ห้า วันเลยนะครับ แล้วก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็รับประกันซ่อมแซมตัวรถและอุปกรณ์ สามสิบ วัน หรือ ห้าพัน กิโลเมตรนะครับ คุ้มขนาดนี้ไม่จับจองเป็นเจ้าของก็เสียดายแย่นะครับ ถ้าใครสนใจรถแบบนี้นะครับ ก็มาจับจองเป็นเจ้าของกันได้ครับ ขอบคุณครับ